สวัสดีครับพบกับผมทีวีบาซ่าซ่าเกมเมอร์นะครับผมสำหรับ part นี้ผมจะพามาอัปเดต map เฉยๆนะครับผมก็
ป้อมคลิป
นี่ครับผมได้ทำที่เผาเหล็กแล้ว
ดูคลิปดิป้อม
แล้วก็เนี่ยครับ
เอ้ย
ที่น่าเสียดายก็คือคุณอาร์มทำ fortune ผมหาย คุณอาร์มทำ fortune 3ของผมครับผม
กิน
หายแซบหายสอยเลยครับผม โดยการไป dead ครับผม dead แน่นอน เคยได้ยินกันใช่ไหม dead แน่นอนนะนั่น dead แน่นอนอ่ะไม่ใช่เพลง dead นะเว้ย dead dead คงคือคุณอาร์มอะไปลงเหมืองแล้วมันอะไรอะดูมันทำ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 ดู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 มันทำทำมาเธอทำกับฉันได้นะครับผม ตอนนี้เขากำลังจะทำฟาร์มเหล็กแบบชั่วคราวนะครับผม ซึ่งเขากินแอมมาต้องเข้าเซิร์ฟอะซึ่งเขากินพื้นที่ของซูมแม็กเอ็มซีผมหายแซบหายซอยแล้วครับผมหนักใจงั้นกูทำแบบนี้แล้วกันโชว์เฟี้ยวโชว์เฟี้ยว
อืม
แล้วก็ต่อบล็อกต่อบล็อก
บาย บาย
อะไรนี่กะแลกโคเอ็มซีแล้วก็เนี่ยตามจริงมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยคุณอามทำขึ้นเละตุ้มเป๊ะเลยครับผมอ่าฮะนี่ครับผมนี่คือฟาร์มเหล็กที่เขากำลังจะทำนะครับผมซึ่งก็อันนี้จะเป็นฟาร์มเหล็กชั่วคราวแล้วผมก็ได้เจอ abandoned mineshaft นะครับผมเนี่ยผมก็เจอ abandoned mineshaft นะครับผมพูดชัดๆคือผมเจอ abandoned mineshaft ครับผม
ครับ
มันไม่ใช่ mineshaft หรือเนี่ยผมเจอ gold apple นี่แล้วก็ เจอรางรถไฟ อีกมากมายซึ่งผมยังไม่ได้ขุดอีกมากมายนะครับผม
ไม่มาขุดนะ
ขี้เกียจครับผมมันแหลก ทองตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะมีประมาณ20กว่าอันได้
ไม่ถึง
ก็ผมมีทองอยู่ติดตัวประมาณ4อันก็21ไง
ไม่ถึง
แล้วก็ใช้ทอง
ว่าได้ไหนละ
4แล้วก็ใช้บล็อกเผาประหยัดถ่าน ส่วนนี้ก็คือเหล็กที่ผมเผาตรงนี้ก็เป็นกระจก โอเค เดี๋ยวผมว่าไปนู่นดีกว่า ไปอามาดอนไม้ดีกว่าไม่ต้องขี่ม้าปล่อยครับผม กับดักครับผม ตรงนี้คือป้อมปราการที่ผมทำใน part ไหนก็ไม่รู้
ครับคุณผู้ชมครับคุณมาเขาลงมอดหาไดมอนด์ครับ
หาอะไร
คุณไม่
คุณอาร์มเขาเอาอะไรนะ เอา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อเขากำลังจะขุดอยู่ดีๆเจอลาวา มา ตุ้มตาย ฟอร์จูนหายแซบ
ถ้าเขาใช้เอาไปแล้วว่าไปเอาไปเด้อว่ะ แต่
ก็นึกว่าจะไปหาไดมอนด์ดู
เขาก็จะไปหาไดมอนด์นะคะคุณเจอแล้วว่ะ
อ๋อ ผมลงมาตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ผมก็จะเจออเมรอนไม้ตรงนี้ ผมว่าผมขุดเหล็กไปดีกว่า แล้วผมไปที่อเมรอนไม้เนี่ยผมเจอตั้ง อ้ามเจอเท่าไหร่นะ spawner อะ
สี่
4อันอะ ติดต่อกันด้วยอะประมาณตั้งแต่พิกัด1175ยัน 1200ครับผม แสะวายเอ้ย เราไม่ได้ลงมอพิกัด
หลาไม่ได้ลงหลา
ลงแต่พิกัดมันหาย เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่ม ในตัวเกมไหมครับซึ่งมันลื่นขึ้นเยอะ
คุณบ้านเขาโกงครับ
โกงเลย
บอกเขาลูกบอกครับ
อะไรบล็อกกูจะขึ้นยังไงดีวะเนี่ย นะครับผมก็
ผมมีข่าวร้ายจะบอก
ทำไมฟอร์จูนหาย
ไม่ใช่ อาวีคุณบ้าเขาเริ่มใหม่
อ๋อใช่ครับ RV ผมเริ่มใหม่
เลยสี่โมงเอง
โดยฝีมือคุณไวซ่าครับผม ก็คือผมนั่นแหละ ผมได้ใช้อีกเฟซหนึ่งเพื่อต้องการถ่า
อยู่ดีก็มีคนเข้าระบบแล้วก็ไม่ออกซึ่งก็คือผมไง
ย เขาโม้ครับผมไม่ต้องไปเชื่อ
ไม่เชื่อ
ROV ผมยังยื่นโยงคงกระพัน ซึ่งอาจจะถูก แบนในอีกไม่ช้า
อันจะรู้อัมเตอร์ซาเกียน
ซึ่งเขาคงไม่รู้รหัสเฟซผม
รู้ว่ามีมึง
เขาโม้ครับผมเราไม่ต้องไปเชื่อเฮ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะ ไปเยี่ยมเว้ย ไอ้เชี่ยม โอ้ย เขาน่าจะฟินว่ะ เขาน่าจะฟินมากเลยนะครับ นะครับผมก็โอ้ย ดูมันทำ น่าจะหน้าจอผมลายเลย
แดกคอนอยู่
พูดภาษาที่มันไม่ควรจะพูดทำไมล่ะครับ ภาษาที่ไม่ควรจะพูด
อังกฤษเหรอ
ฮะ
อังกฤษละคร
ฮะ
แดกคอน
ภาษาไม่สุภาพอย่าไปพูดอุ้ย
ไอ้ว่าไอ้เหี้ย
What the fuck โอเค แยกกันเผาแยกกันเผา แล้วก็เอาอะไรมาเผาดิ อ่ะ เพื่อใช้ลาวาให้คุ้มค่าเราจะมา เหี้ยอะไรวะ อ๋อเผาหินอีกนิดหน่อยให้เป็นสโตนบริก ไม่เอา เอาทรายก็แล้วกัน
แดก แดกบ้านนั่นน่ะ
แต่อาเขากำลัง กินบานาน่า
แดก
ภาษาไม่ควรพูด
ทำไม
ภาษามันเกรียนเกินไป โอเค เรามาทดสอบป้อมปราการ
ไม้นี้น่ากิน
อ่ะฮะ ไปอ่ะ ตอนนี้นะครับผมกำลังชมวิวทิวทัศน์เมืองของเรา ซึ่งอาจจะถูกบอมอาจจะถูก BOME ในอีกไม่ช้า
บุ้ม BOOME
หัวใจ
BOM
บอม
ขอดูขอดู
บอมระเบิด อาจจะถูกบอมในอีกไม่ช้า โดยเครื่องบินรบ โอ้ยไอ คน บานาน่า นานา อะไร ไอ้เหี้ย ฝนตก
ไม่บอกแค่ skin ผู้หญิง
skin ห้องมันเป็น skin ผู้ชายเป็น
ไหน
skin ผู้ชายใส่ชุดสวย
ไหน ไหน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 
โอเคครับจบอีกแล้วดีแล้วครับบ๊ายบาย